ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปส่ง อี สามสี่ นี่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ เคสนี้นะครับ ลงใต้เดี๋ยวผมให้ดูกระบวนการในการจัดส่งรถคันนี้ครับอ่ะใครที่อยากสนใจอยากได้รถนะครับ อยู่ภาคใต้นะครับ ผมก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ รถคันนี้ผมเตรียมส่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะสำหรับ BMW อี สามสี่ คันนี้ครับ ผมไปรีวิวมาแล้วที่ทับเบิกนะครับ กระบวนการการจัดส่งเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ใต้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะเลยว่าผมจะส่งยังไง อ่า ลูกค้าที่อยู่ใต้ไม่ต้องห่วงครับ จากบ้านผมไปถึงกรุงเทพเนี่ย อ่า สี่ร้อยกิโลนะครับ จากที่กรุงเทพไปถึงพัทลุงก็สักประมาณ ไม่แน่ใจนะ ประมาณหกร้อยโลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อ่า แต่ถ้ารวมๆแล้วก็ไกลพอสมควรนะครับพันกว่าโลนะครับ ลงใต้ใช่ไหมลูกพี่
ครับผม
อ่ะ กระบวนการการจัดส่งไม่ยากครับ รถคันนี้สวยมากนะ พร้อมแล้วนะครับ ภายในพร้อมเดี๋ยวแว็กใหม่ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเอารถไปรีวิวมาใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็เปื้อนสกปรกบ้าง แล้วก็คันนี้สวยมากแล้วก็เนียนมากครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เรื่องภายในแว็กใหม่นะครับ อ่า แว็กใหม่แล้วนะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับ เดิมเดิมทั้งคัน เพราะว่าส่วนใหญ่รถจะตรงนี้เปลี่ยนหุ้มหนังมาหมดแล้วนะครับ แต่คันนี้เก็บโครงเดิม โครงเดิมมันสวยมากนะเอาจริงๆอะครับนี่ครับรถมันมีเสน่ห์มากนะครับ ดูจากภายในสวยมากแผงประตูสวยมากครับอ่ะ รีวิวแล้วรีวิวอีกนะครับสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ รายละเอียดวันนี้นะครับ ผมจะไปส่งที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถไป ขึ้นเทรลเลอร์ไปส่งนะครับ ภายในเรียบร้อยครับ คันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์กรองเกียร์เปลี่ยนให้แล้ว แล้วก็เช็คพวกซึมต่างๆนะครับ เกี่ยวกับฝาเครื่องอะไรเงี้ยครับ ตามอายุการใช้งานเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ อ่ะโอเค สวยทุกบานนะครับ แผงประตูของเหลวเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ พร้อมจัดส่ง แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับหม้อน้ำเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เช็คซึมอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้ว โอเค พร้อมที่จะเดินทางนะครับสำหรับ BMW อี สามสี่ คันนี้ หนึ่งร้อยสองกิโลแล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้พี่ตั้มถ่ายให้ดู อ่าหนึ่งร้อยสองกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งรถที่ใต้ แต่ว่าผมต้องเดินทางไปสี่ร้อยกิโลนะครับ ได้ขับมาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แล้วก็ได้ service ดูนะครับ แอร์ยังมีไอเย็นออกมาอยู่นะครับ ถือว่าแอร์เย็นมากนะสำหรับคันนี้ แอร์เย็นนะ แอร์เย็นมากดูนะ ยังมีไออยู่ มีไอเย็นอยู่นะครับสำหรับ อ่า BMW E สามสี่ จบไปที่จังหวัดพัทลุงต้องขอบคุณลูกค้าด้วยครับ ล่าสุดแล้วก็เช็คเรื่องน้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างนะครับ ผมเช็คให้หมด แล้วตอนนี้ผมขับมาสักประมาณหนึ่งร้อยกว่ากิโลแล้ว เดี๋ยวอีกสักประมาณสามร้อยกิโลผมจะถึงปลายทางที่เราต้องขึ้นรถกันนะครับ เดี๋ยวส่งไปที่จังหวัดพัทลุง ตอนนี้เราก็ถึงที่คลองหลวงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอารถขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ที่ผมจองคิวไว้ แล้วก็เดี๋ยวจัดส่งแถวอ่าลงทุ่งสงนะครับ แล้วก็ลูกค้ามารับ ที่ใต้นะครับ อ่ะ เป็นไงลูกพี่เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ โอเค รถมันนั่งสบายครับ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับ BMW E สามสี่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู รถก่อน เช็คสุขภาพรถก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเทรลเลอร์นะครับ นี่จองคิวไว้แล้วนะครับ ขับชิวๆครับ เดี๋ยวผมพามาดู วันนี้มาทางลัดครับ ก็จะใกล้หน่อย ก็ขับมาไกลครับ ไกลอยู่ เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะ วิ่งมา สามร้อยห้าสิบหก กิโลนะครับ ที่ผมเซตไว้ ความร้อนปกติครับนี่ ความร้อนปกติเลย นี่ไม่ถึงครึ่งครับ อ่า โอเค ไม่เกินครึ่งนะครับ ความร้อนปกติ โอเค เพลงเพราะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไง ฝากคันนี้ขึ้นทุ่งสงไป อ่า ขึ้นเทรลเลอร์ไปทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน